งะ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 งือ
นักต่อรอง
น้องพี่ไปกระทุงแน่ๆเลยน้องพี่ดูแบบ
มา
เสียงยิ้มอะเสียงยิ้ม
ลูกปากอะอันนี้ลูก
โดโด้แล้ว
ใจเย็นผมเป็นโดโด้ผมเลือกว่าผมเป็นโดโด้ดีกว่า
สวยแล้วด้วย
มาตาลีชนะแน่นอน อะไรพี่ ทำ quest ก่อนทำ quest ก่อน ขอให้โดนโหวตออก
ได้แต่ว่า
อุ้ยพี่เจมส์ฆ่าเหรอ
ไม่ได้ฆ่า
ผมเห็นพี่เจมส์ฆ่าต่อหน้าต่อตาเลยพี่ แล้วก็เดินลงไปแอบข้างล่างกับพี่เอกผมขอเดาว่า เจมส์กับพี่เอกเป็น
พี่อ่ะ
เอางี้ดีกว่าพี่อยู่กันสองคน
แล้วอาริฟีเดินมากูบอกว่าอาริฟีเป็นไอ้กระทุงหน้าอาริฟีเป็นกระทุงงับกูพองับกูปุ๊บเจมส์ก็มาเงาให้แค่กูมา
แล้วยังไงต่อพี่แล้วยังไงต่อ
แล้วก็เดินมาแอบไง
โอ้ยังไงเลยนะ
ถูกต้อง
โอ้มันหลักฐานคาตาขนาดนี้
เรื่องจริงอาริฟีนเป็นกระทุง ต่อไปไม่มีใครกินใครละโชคดี
อันนี้น่าสนใจนะ
ว้าว
แต่แทนนี่เป็นโดโด้เพราะฉะนั้นโปรดระวัง อย่าไปโหวตมั่วซั่วกับเขา
อ๋อ
อย่าโหวตมั่วซั่วได้เลยครับ
รู้ทันแต่นี้
ได้เลยครับพี่
เพราะฉะนั้นเราจะไปลงที่สีน้ำเงิน
เดี๋ยวน้องพี่ไปกระทุงชัวร์เลยพี่ยิ้มแล้ว
ผมโหวต skip ไปแล้วพี่ผม skip นะคนนึงผมบอกก่อน
เอ้ยหนูด้วยหนูด้วย
เฮ้ย
นิดนึงไป
ผม skip ไปที่พี่เจมส์ผมบอกแค่นี้ล่ะ
พี่
ครับ
พี่เบิร์ด พี่เจมส์กับพี่เอกอะแน่นอนผมมั่นใจเลย
คิดเหมือนกันแต่แพตตี้ถามหามึงอยู่แทนนี่
ถามหาทำไม
เป็นคู่รักเหรอแทนนี่เป็นคู่รักเหรอ
ไม่กูอยู่คนเดียวของกู
มันก็กูถามว่าเป็นคู่รัก
อ๋อไม่ได้เป็นไม่ได้เป็น
หามึงเนี่ย
อุ้ย
อะไรวะ
ชัดเลย
รีบอ่ะ
ชัดเลย แสดงว่าถ้าน้องผีไม่ใช่
มี นี่ไงเจอแล้ว
เฮ้ยอะไร
พี่เอกบอกเอาน้องพี
ส่งน้ำหน้าให้แทนนี่
เชี่ยเอ้ยพี่เจมแม่ง
ตอนที่จะตายมากกว่านี้ ญาติใช้สิทธิ์
โคตรเชี่ยเลยฮัลโหล
ค่ะ
โอ้โหเลขท้ายๆอีกแล้ว
เดี๋ยวนะ
ไม่ทันได้โหวตกันเลย
เอ็ดคือ
ขี้สุ่มผู้เลือกนะครับเลขขี้สุ่ม ไอคนที่เลือกเนี่ยสามารถเลือกที่จะสุ่มก็ได้
เลือกที่จะเป็นกระทุงใช่ไหมเธอเจม
ถูกต้อง เจอกันตรง chandelier
แล้วผมไม่สามารถเลือกอะไรได้ไหม
แปลว่าอะไรวะ
ไม่สามารถเลือกอะไรได้ไหม
เลยพี่ว่าพี่พูดงงแล้วแทนงงกับพี่อีก
อ๋อ
มันแล้วผมไม่สามารถเลือกอะไรได้ไหม
อ๋ออยากสูญเสียความสามารถ
อ๋อ เน่โดโด้เฉย มา
พิสูจน์สิ
ไหม
พิสูจน์สิ ตามหาคู่รักของฉัน
ไหนอยู่ไหน
จะดูกันตรงนี้เลยเหรอ
เฮ้ยใครตามหลัง
ดู
ไม่
คนนี้เลย
เฮ้ยผมแค่ตามมาเฉยๆพี่อย่า
ผมนี่เป้าผม
แปลก
พี่อย่า
แทนไปทำอะไรมาก่อนนะ
ไม่ได้ทำอะไรพี่อย่า
แทน
พี่เจมส์ช่วยด้วย
อย่าแทน
พี่
อย่า
พี่เขาตามผมมาพี่ช่วยผมด้วย เจมส์
แต่นี่อย่าขอร้อง
ไม่ใช่ผมไม่ได้ทำอะไรพี่
괜찮아. 괜찮아요. 괜찮아.
อีเอ๋ยแล้วไม่ถูกคนด้วยนะ ชนะเมื่อรอบเป็นคนสุดท้ายหานจะชนะ
อ๋อคนเศร้าอ่ะ
ผ่านการทำภารกิจและเป็ดชนะ
มีทั้งแรงมีทั้งเหี่ยวเลยพี่ทำไงดี
เดี๋ยวนะคือชนะยังไงนะชนะรอบเป็นคนสุดท้าย แล้วคือต้องทำ quest ด้วยเหรอ ทำ quest เป็ดชนะผ่านมา นี่ยังไงอ่ะ เอาคือผมป่าคนอื่นได้ด้วยเหรอ โอ้โหแล้วยากอะดิ ticket มันเก็บยังไงอ่ะ พี่ ticket มันเก็บยังไงอ่ะ
อะไรอันนี้ไงตรงนี้ไงตรงเนี้ยมันต้องเข้าไปแต่ละบูธของงานอ่ะ อันนี้เชื่อพี่ไหมพี่เพิ่งเล่นครั้งแรกมันด่านแบบเนี้ย
โอ้พี่
ถึงจะได้ ticket
ไปเราไปด้วยกันหน่อย ผมเป็นแคนาดวยเลี่ยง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 
ผมเจอพี่เจมส์อยู่คุณถูกฆ่าอยู่เนี่ย
พี่แทนนี่
เวลา
หนูคิดว่าพี่แทนนี่ฆ่าแล้วก็
เวลาเราเจอคนตายเราก็ต้องไอ้นี่ดิต้องแบบว่าขออนุญาตนี่คือคำคืออะไร อนุญาตนะครับ
พี่ดูสะใจที่พี่เจมส์ตาย
ไม่ใช่พี่
ครับขออนุญาตใช้สิทธิ์ครับท่านประธานครับ
ครับ ตอนเจมต้นเกมอยู่กับผมสองคนใช่ไหมครับเจมบอกว่าผมเป็นแคนาดวยครับ
เอา
แทนนี่
ว่าแล้วทำไมขำมัน
เนี่ยไอ้แม็กแทนที่บอกแล้วทีหลังเวลาโป๊ะหรือเวลาโดนจับได้อย่ายิ้มอย่าอมยิ้มแบบเนี้ย
แทนนี่เล่นเป็นปะเนี่ย
พี่เปิดกล้องหรือเปล่าไปดู
ไม่ใช่เฮ้ยไม่อย่าเพิ่งใจเย็นใจเย็น
ไม่โดโด้ครับไม่โดโด้คนนี้ confirm
โดโด้
จริง
อุ้ยไม่ได้เล่นในทั่ว map เลยแต่เจมได้เดินโชคดีจัด
พี่เบิร์ดแต่ต้องระวังนะพี่เจมส์ชอบหลอกว่าเป็น Canadian ต้นเกม
โหนี่แทนโดนโหวตสองแถวคนแรกเลย
เชื่อได้เพราะว่า พอเจมเดินผ่านไปนิดนึงปุ๊บ
แทนนี่คิดอะไรอยู่เนี่ย
ผมลืมว่าพี่เป็น Canadian แล้วที่พี่บอกไปแล้ว
แทนนี่ก็ได้ยินอยู่ดิพี่บอกพี่เบิร์ดอยู่
คือผมอยากฆ่าพี่มากไงจนลืมแบบว่าที่พี่บอกไป
ไอ้ระเบิดนี่โคตรคอนเทนต์
ไอ้ระเบิดตัวฮานะ
หนีขึ้นรถไฟ
เอ้าแล้วคือผมเลือกคิดอะไรไม่ได้เลย
รถไฟอ่ะคนที่อยู่บนรถไฟแล้วแบบ
เรื่องเลย
แบบอะไรไม่รู้เมื่อกี้แทนว่า
แบบ
แทนนี่ใจเย็นนะอย่าเพิ่งฆ่าพี่
ไม่ผมใจเย็นเสมอพี่
พี่ขอจับคู่สิ่งนี้ก่อน
แบบ
พี่สรุปถ้าเกิดรถไฟอ่ะเราคือไม่ต้องมีตั๋วก็ได้ใช่ไหม
แทนนี่ พี่มอบความสนุกให้ ตอนนี้พี่ให้ระเบิดแทนนี่ไปแล้วอีก10 วิมันน่าจะมี trigger ระเบิดแทนนี่ไปหาคนแปะด่วน
ฮะ
ให้ระเบิดไปแล้ว
ไม่เห็นมีเลย ไม่เห็นมีระเบิดเลยเอ้ย
นี่ไงเอ้าพี่
หายแล้ว หาย
เบิดชาหรือเปล่าเอ้ยเสียงอะไรอ่ะ อย่า
ไม่ใช่ผมไปแล้ว มันไม่ได้อยู่ที่ผมแล้วพี่
อะไร
เชี่ยแล้วของจริงเลยพี่เจมส์ คุณลูกเคสมาอยู่ตรงนี้เนี่ยนะ เชี่ยเกือบตายห่า
คือแพทเดินอยู่แล้วแพทก็ตัวระเบิดต่อหน้าส่วนพี่เอ๋ยตายเพราะพี่เสียมปาดอันนี้คือข้อมูลผมไม่รู้อะไรแล้ว
ผมขออนุญาตในการหักล้างข้อมูลหน่อยครับผมเป็นคนฆ่าจริงแต่ผมคือสารเตี้ยแต่ว่าคุณเอ๋ยกำลังเอาระเบิดมายัดเข้าหน้าผมผมก็เลยต้องใช้พลังในความรับผิดชอบนั้นใส่คุณเอ๋ยครับ
พี่เสมไม่มีหลักฐาน
อุ้ยเสียงอะไรเมื่อกี้
เฮ้ยเสียงทุบ
ใครเบียดอ่ะโอ้เบียดเบียดอ่ะ
เบียดเบียด
เบียดเบียด
เหมือนเอามือไปลูดเบดอ่ะเมื่อกี้
ผมกับแทนนี่บริสุทธิ์ 100%
ใช่
อาจจะโดนฝากมาอีกที
เล่นไบเซปแล้วพยายาม save มันอยู่
โอ้
พี่เสมเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
ว่าไม่ได้วันนี้วันเล่นขาวไม่ได้ไปทำอะไรใครหรอกไม่ใช่ไม่เออสิ
พี่เสมสามเตี้ยเนี่ย
<laughs>
ใช่ผมสารเตี้ยครับไม่มีใครโลซ้ำผมก็พูดได้เลยครับ
สารแน่ใจ
ว่ามันเป็น
จริงๆใช่ไหม
เป็นระเบิดกับเอสเปอร์
ใช่ผมสารเตี้ยจริงๆครับ
โอเคครับ
แทนนี่โดนอะไรโดนจากอะไร
ใช่ว่าเป็นเชอรี่นะ
ฮะยังไม่โดนนี่
อย่าโหวตแทน
ไม่มีแบบนี้ไม่มี
เฮ้ยผมเชื่อพิเศษนะ เฮ้ย
cooldown ก่อนดิรอ cooldown ก่อนเดี๋ยวให้ระเบิด
เฮ้ยตรงนี้มันโดนรถไฟทับอะ
เพราะว่าคือระเบิดมึงอะ combo กูกลัวเป็น stalker กูเห็นตำแหน่งแทนนี่ตลอดพอมึงให้ระเบิดกูก็ตามได้
ไม่แล้วคือพี่ให้ผมทำไม
เอาระเบิดไปจะให้ระเบิดแล้วนะจะให้ระเบิดแล้วนะ
ระเบิดหมดแล้ว
อย่าใจเย็นใจเย็น
1 2 3
ระเบิดหมดเลยเฮียแล้ว
พี่แล้วมันอยู่ที่ผมจริง ช่วยด้วยมองไม่เห็น พี่
ไงไฟ
โอ้โหแล้วปิดไฟด้วยไอ้เหี้ยเอ้ย พี่แล้วแบบว่าแม่งเสือกปิดไฟด้วยแล้วคือผมไม่ทำอะไรไม่ได้มองไม่เห็นใครเลย
ไม่เป็นไร
ผม ชินแล้วพี่
괜찮아요.
โอ้พี่เอกเป็นคนวางระเบิดเชี่ย
เปิดเวลา เริ่มต้นมาตั้งแต่น้องพบเขา เจ้าทายอุ่นในความเป็นเรา